SHERBET FUNNY
แม่อุ ผู้เป็นแม่ ที่หารายได้หลักเข้าบ้าน และคอยเลี้ยงพวกเรามาตลอด ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงออมเล็ตและเฌอเบ็ทรวมถึงเลี้ยงพ่อเอ็มด้วย สวัสดีครับแม่อุ
สวัสดีค่ะ
พรุ่งนี้วันแม่แล้วนะ ปกติทุกปีเนี่ยแม่อุจะได้อะไรจากออมเล็ตแล้วก็เฌอเบ็ท
ก็ได้ดอกไม้ได้การ์ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะจากเขา
แล้วรู้สึกดีใจไหมทุกๆปีที่ได้
ก็รู้สึกดีใจนะ
แต่ถ้าเลือกได้อยากได้อะไรมากกว่ากัน
ให้เขาเป็นคนดีมากกว่า
ให้เขาเป็นคนดี
ไม่ทะเลาะกันแค่นี้เอง
แล้วก็แบบว่าไม่ทะเลาะกันใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวเขาก็มาเดี๋ยวเรามาดูว่าเขาจะมีอะไรให้แม่อูหรือเปล่านะปีนี้นะครับเพราะว่าแล้วด้วยออมเล็ตเนี่ยเขาโตขึ้นแล้วด้วยเนาะ
ใช่
เขา8 ขวบแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเฌอเบ็ทหรือเปล่านะครับ กลับมาเลยเอาไม่พูด
กลับมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้วออมเล็ตกับเฌอเบ็ทก็กลับมาถึงโรงเรียน ทุกคนตรงเข้าไปก่อนแม่โอ
กลับแล้วเหรอ อุ้ย เหนื่อยมาก
แต่ทำไม ไม่มีอะไรเลยอ่ะแม่โอลองถามสิแม่โอ
วันนี้ไม่มีอะไรให้แม่อู้หรอ
มีไหม
ไม่
ไม่มีเหรอเอาดีๆมีไหม
มีให้
ออมเล็ตมีไหม มีอ่ะทุกคนเอามาให้แม่อูหน่อยเร็ว
มีจริงเหรออุ้ยตื่นเต้นจังเลยพ่อเอ็ม
ก็เหมือนเดิมเลยแม่อูเหมือนเดิมแหละ ก็พวกการ์ดพวกดอกไม้แหละไหนดูของออมเล็ตดิ
เนาะ อุ้ย
ว้าว
อันนี้ออมเล็ตซื้อเองเลยหรือเปล่า
ออมเล็ตซื้อมาเหรอโ
ใช่ต้องใช้เงิน
ใช้
อ้
35
เงิน
โห
บาท
35 บาทเลยเหรอ
โหแพงเหมือนกันนะของเฌอเบ็ทอะไรขอดูหน่อย
ของเฌอเบ็ทเป็นอะไร
โอ้ของเฌอเบ็ทซื้อมาหรือว่าทำเองเนี่ย
ซื้อไหมคะ
ทำเอง
โอ้ทำเองเหรอ
อุ้ย อันนี้อะไรอันนี้รีไซเคิลหรือเปล่าพ่อเอ็ม
อ้าว อ๋อดอกไม้ดอกไม้
อ๋อดอกไม้
อันนี้
ของออมเล็ตของออมเล็ตเป็นอะไรครับขอดูหน่อยเป็น
ไหน
เป็น
พานพุ่มใช่ไหมมันเหมือนพานพุ่มใช่ไหม
แล้วเขามีการ์ดด้วยนะพ่อเอ็มเขาเขียนว่าแม่คะลูกขอโทษที่เคยทำให้แม่ต้องกดอ๋อร้องเพลงเหรอเนี่ย
เขียนว่าอะไรอะการ์ดเขียนว่าอะไร อ๋อนี่เป็นเพลงใช่ไหม
ลูกน้อยขอกราบลงไปที่หัวใจที่ตักแม่
อ๋อนี่เป็นเพลงนึกว่าข้อความจากใจโห
นี่เพลง
เอ อไม่มีข้อความ
อ๋อมีเพลง
แล้วก็
แบบ
ด้วยเหรอ
มีภาษาอังกฤษ
แล้วของเฌอเบ็ทอะของเฌอเบ็ทมีอะไรบ้าง
นี่ มีภาษาอังกฤษด้วยมาม่าไม่อ่านอ่ะ
ของเฌอเบ็ทก็เป็นการ์ดแล้วก็ อ๋อไหนขอดูภาษาอังกฤษหน่อย
เดี๋ยวนะพ่อเอ็ม
ไหน
อันนี้ลูกสะกดเองนะ
เขาบอกว่า I love mom very
อ่า
very much
อ่า
อ่ะดูนะนี่พ่อเอ็มดูนะอันนี้ทำจากอะไรคะออมเล็ต
ทำจากทิชชู่ค่ะ
ทำจากอะไร ทิชชู่
ทิชชู่เหรอทิชชู่เปียกหรือเปล่าอันเนี้ย
ดอกมะลิดอกมะลิ
ไม่ใช
ไม่ใช่ทิชชู่แห้ง
่
เอาเหรอนี่ออมเล็ตทำเองเลยหรือเปล่า
ทำเองหรือเปล่าหรือซื้อมา
ทุกดอกหรือเปล่า
บางดอกค่ะบา
อ๋อ
งดอกก็ไม่ได้อะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันใช้เวลานาน
ใช้เวลานาน
แล้วใครแล้วที่เหลือใครทำให้คะ
ที่เหลือมิกออนก็ทำให้ค่ะ
อ๋ออันนี้ต้องซื้อใช่ไหม
อ๋อ แม่โอปีนี้ไม่มีข้อความอะไรให้แม่อูเลยอะ
มาม่า เดี๋ยวอยู่คำให้เพื่อนได้ด้วยนะ
ต่อทำให้เพื่อนด้วยเหรอ
ทำอะไรอ่ะ
ทำ
คำการที่เพื่อนได้ด้วย
อ๋อช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนใช่ไหม
ส่วนอันนี้นะคะเป็นของน้องเฌอเบ็ทนะคะเขาก็จะเขียนว่ารักแม่ก็มีหัวใจ
อ่า หลักเมหัวใจเต็มหมดแล้วก็มีดอกไม้
อันนี้ดูไปเอกเป็นหัวใจด้วยนะ
โน
เออ อันนี้เฌอเบ็ททำเองหรือว่ามิดทำให้คะ
ทำเองหรือเปล่า
ทำเอง
ทำเองโอ
จริงเหรอ
้
เอาเปลทำไมดูถูกน้องแบบนี้
ทุกคนทุกคนมันไม่มีข้อความอะไรบอกแม่อูในการ์ดเลยอะ
อุ้ยพ่อเอ็มแต่ข้างหลังเขามีเพลงด้วยนะ
เป็นเพลงไงเดี๋ยวค่อยร้องเดี๋ยวให้ร้องเพลงดีกว่าแต่ว่าเดี๋ยวเราบอกขอข้อความบางอย่างถึงแม่อูหน่อยมีอะไรจะพูดกับแม่อูไหม
อ่ามีอะไรจะพูดกับแม่อู
อ่ะ
เอาความใน
โอ้ยร้องเพลงอะไรอย่าพึ่งสิลูกป้าตัดยากอย่าพูดแทรก
เอา ความอ่ะ เอาความใน
มีความในใจอะไรจะบอกแม่อูไหม
มีความในใจที่อยากบอกมาม่าไหม
ที่แบบไม่มีในที่แบบไม่ได้เขียนมา
เอาความรู้สึกอะ
อยากพูดอะไรกับแม่อู
หมาม่าเหนื่อยไหมคะ ลูกรักหมาม่านะ
มาม่าเหนื่อยไหมทำงานอ่ะลูกถามอ่ะ
ก็เหนื่อยนะ
แล้วหมาม่าได้เงินไหม
ได้แต่ถ้าออมเล็ตอยากให้แม่อูจะร้องไห้แล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมจะร้องไห้แล้วเห็นไหมเหนื่อยเพราะออมเล็ตเนี่ยแหละอ่ะต่อไปน้องเฌอเบ็ทบ้างมีอะไรจะพูดกับแม่อูไหม แม่อูจะร้องไห้แล้วเห็นไหมดูตาแม่อูแดงแล้วนะเห็นไหม
เชเบต
เชอเบ็ทมีอะไรจะบอกแม่อูไหม
อ่ะเชเบต
ฮะมีอะไรจะบอกแม่อูไหม
เชเบตจะบอกอะไรกับแม่อุคะ
ไม่มีซึ้ง <laughs> เฌอเบ็ทมีอะไรจะบอกแม่อู พูดตามพี่ออมเล็ตแต่ไม่เป็นไรพูดได้พี่ออมเล็ต
ไม่เป็นไรเนาะ แล้วรู้สึกไงบ้างแล้วความในใจว่าไงบ้าง
หิวข้าว
ข้าว <laughs> หิวข้าวมากไม่เป็นไรลูกน่ารักมากไม่เป็นไรน่ารักมากทุกคนเดี๋ยวพ่อเอ็มมาให้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทร้องเพลงให้แม่อูแม่อูน้ำตาไหลเลยแม่อูกับออมเล็ตก็ไม่กล้าพูดนะครับจริงๆเขา
เออ
ก็รักกันเนาะ แต่เขาชอบทะเลาะกันสองคนเนี้ยเห็นไหม เดี๋ยวพ่อเอ็มมาถ่ายไปพ่อเอ็มจะร้องไห้พ่อเอ็มเสียงสั่นแล้วเนี่ย
อ่ะเอาเด็กไปร้องเพลงแบบ
อ่ะเดี๋ยวเฌอเบ็ทมาร้องเพลงกับมาร้องเพลงให้แม่อูฟังกัน นี่ร้องไห้กันหมดแล้วเนี่ย
แม่ของฉัน คือทุกสิ่ง คือผู้หญิงที่เป็นที่สุดเสมอมา แม่เข้มแข็งแม่จะเหนื่อยล้า แม่จะ รักแม่ แค่เมื่อนั้น แต่ต้องหน้าผา ก็แทนความรักที่แสนยิ่งใหญ่ ไม่พลันแปร ไม่มีใคร จะมีรักแท้ เหมือนแม่ แม่ของเรา
แม่อูร้องไห้แล้วอ่ะทุกคนกอดแม่อูหน่อยเร็วไปเดี๋ยวกอดแม่อูหน่อยนะทำตัวใหม่นะวันแม่สัญญาแล้วนะว่าจะรักแม่อูนะอ่ะกอดกอดกอด
มันดีแล้วลูกเร็ว
ทุกคนที่ว่าแม่อูแบบรักลูกไม่เท่ากันรักแต่เฌอเบ็ทรักแต่ออมเล็ตบ้างแม้กระทั่งออมเล็ตนะครับก็คิดว่าแม่อูรักแต่เฌอเบ็ทส่วนเฌอเบ็ทก็คิดว่าแม่อูรักแต่ออมเล็ตนะครับแต่จริงๆแล้วนะแม่อูเขารักใครรู้ไหม เขารักพ่อเอ็มคนเดียว <laughs> ล้อเล่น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 นั่นเห็นไหมงอนกันจริงจังมากเลยนะเห็นไหมกอดกันอีกทีนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปเที่ยวโอเคไหมพรุ่งนี้ไปเที่ยวกันไป ตอนนี้เราก็เป็นครอบครัวที่มีความสุขนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง SHERBET FUNNY นะตอนนี้ก็100,000 sub แล้วมีโล่แล้วด้วยนะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้น้องเฌอเบ็ทนะครับแล้วก็กำลังใจให้ช่องออมเล็ตคิดขับด้วยนะสำหรับคลิปนี้พ่อเอ็มขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์
กดแชร์กด
กด subscribe
subscribe ให้ช่องใคร
เอาช่องอะไร
ช่อง SHERBET FUNNY ด้วยนะคะบ๊ายบา
ครับบ๊ายบายเฌอเบ็ทบ๊ายบายบ๊ายบาย
ย